สวัสดีครับช่องตาชัยยายส่ายครับวันนี้มาแนะนำนะครับวัดสวยงามที่สวยสดงดงามและก็ร่มรื่นภายใต้ร่มไม้ ภายในวัดที่สวยสดงดงาม ซึ่งเป็นวัดจำพรรษาสมัยก่อนของพระครูพิพัฒน์ศีลคุณ บ้านกุดลังเจ้าคณะตำบลกุดลัง ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคลากรทางศาสนาอันทรงคุณค่ามีนามเดิมว่า พรหมบุษบงเกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบที่บ้านกุดลังอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามครอบครัวของท่านประกอบอาชีพทำไร่ทำนาภายหลังจบ การศึกษาประถมปีที่สี่ ลาออกจากการเรียนช่วยงานครอบครัวหาเลี้ยงชีพ พระครูพิพัฒน์ศีลคุณ เป็นพระนักปฏิบัตินะครับ ที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมีเมตตาธรรมสูงส่งปฏิปทางดงามเมื่ออายุครบสิบสี่ปีบรรพชาที่วัดกลางกุดลังต่อมาท่านต้องลาสิกขาเนื่องจากถูกเกณฑ์ทหารและส่งสอบ นายสิบรับราชการรวมเจ็ดปี จึงเกิดความเบื่อหน่ายจึงออกจากราชการ ก่อน พระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางกลับมาที่ภูมิลำเนาปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตัดสินใจหันหน้า หาร่มเงาผ้ากาสาวพัสเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดกลางกุดลังโดยมีหลวงปู่ต้น ปุญญวันโนวัดบ้านดงเค็งตำบลท่าสงครอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เป็นพระอุปัชฌาย์และหลังอุปสมบท เสร็จแล้วท่านได้ออกไปจำพรรษา เล่าเรียนพระธรรมวินัยกับสำนักเรียนภาคอีสานหลายที่อาทิ วัดหนองแสง ตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม วัดบ้านดงบังอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของพระครูพิพัฒน์ศีลคุณ บ้านกุดลังวัดกลางกุดลังนะครับ ความงามและความ ร่มรื่นภายในวัดบ้านกุดลังที่สวยสดงดงามและก็ร่มรื่น ภายใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ปลูกเอาไว้ ลงตัวกับลักษณะของวัดที่ร่มรื่นอย่างสวยสดงดงามมีโอกาสก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมกราบไหว้ เดี๋ยวตอนนี้ตาชัยครับจะเข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโชคดีเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวตลอดช่อง YouTube ตาชัยยายส่ายนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับหลวงพ่อโชคดีที่ได้เข้ามากราบไหว้วันนี้ ขอสิ่งดีๆจงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่านตลอด ผู้ติดตามช่อง YouTube ตาชัยยายส่ายขอให้รับผลบุญทั่วหน้าการประสบ ความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการทุกคน ตลอดไปนะครับ ลำดับงานปกครอง นะครับ และลำดับสมณศักดิ์พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดของพระครู พิพัฒน์ศีลคุณครับเจ้าอาวาสวัดกลางกุดลัง และเป็นเจ้าคณะตำบลกุดลังพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ และเป็นพระอุปัชฌาย์พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรที่พระครูพิพัฒน์ศีลคุณปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นเอกใน พระราชทินานามเดิม ช่วงปัจฉิมวัยอาพาธบ่อยครั้งสุดท้ายมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สิริอายุรวม เจ็ดสิบเก้า ปีพรรษา ห้าสิบสอง พรรษานะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆที่ตาชัยเล่าต่อนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับ ทราบประวัติของพระครูพิพัฒน์ศีลคุณ ที่มี เมตตาธรรม สูงส่งและก็ปฏิปทางดงามนะครับของพระครูพิพัฒน์ศีลคุณบ้านกุดลัง มีโอกาสก็ แวะเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโชคดีและกราบไหว้ขอพร รูปปั้นเหมือนพระครูพิพัฒน์ศีลคุณที่วัดกลางกุดลัง อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามกันได้นะครับถ้าได้ผ่านไปผ่านมาในการเดินทางผ่านเส้นนี้นะครับ วัดกลางกุดลังเป็นวัด ภายในหมู่บ้านกุดลังและก็ที่สำคัญเป็นจุดรวมผ้าไหมของชุมชนชาวบ้านที่ร่วมกันทอผ้าไหมลักษณะเป็นการที่สวยสดงดงามของ ตัวหมู่บ้านกุดลังตำบลกุดลัง คือศูนย์รวมทอผ้าไหม ลายขิดต่างๆและก็นี่คืออุโบสถ ของวัดกลางกุดลังโดยมีพระปราง ห้ามญาติยืนอยู่บริเวณหน้าอุโบสถสององค์ที่น่าจะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาขอพรครั้งหนึ่ง ความร่มรื่นเหล่านี้หาชมได้ยากในบริเวณวัดตามหมู่บ้านโดยมีลักษณะแนวการปลูกต้นไม้ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อล้อมรอบวัดผสมผสานกับงานก่อสร้างวัดขึ้นมากลมกลืนด้วยธรรมชาติเสียงนกเสียงไก่ร้องตลอด พระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์ใหม่ ที่เลี้ยงไก่และก็ที่สำคัญก็คือนกยูง เลี้ยงเลี้ยงไว้ตามลานวัดให้ผู้คนและก็นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชม เนื่องจากวันนี้ภายในอุโบสถได้ปิดลงตาชัยก็จะขอพรบริเวณด้านหน้าองค์พระปางห้ามญาติเพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัว เสร็จจากจุดนี้จะพาไปเยี่ยมชม นกยูงที่สวยสดงดงามของวัดกลางกุดลังนะครับ เสร็จจากจุดนี้ตาชัยก็จะเดินอ้อมบริเวณทางด้านข้างของกำแพงวัดไปเยี่ยมชมศูนย์รวมทอผ้าไหมของชุมชนบ้านกุดลัง ที่สวยสดงดงามและก็จัดวางแนวเป็นระเบียบในการทอผ้าไหมแต่ในวันนี้จะปิดทำการเนื่องจากเป็นวันหยุด แต่ตาชัยจะเข้าไปรีวิวให้ดูความสวยงามและความร่มรื่น และความเรียบร้อยภายใน ตัววัดนะครับที่สวยสดงดงามอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสก็แวะเข้ามากราบไหว้ รูปปั้นปูนเหมือนพระครูพิพัฒน์ศีลคุณบ้านกุดลัง ตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามกันได้ ทุกวันครับ และที่สำคัญก็จะได้กราบขอพรหลวงพ่อโชคดีเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว แต่ตอนนี้เดี๋ยวตาชัยจะพาเดิน เข้าไปชมศูนย์ทอผ้าไหมของชุมชนบ้านกุดลังที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในลายขิดที่ชุมชนชาวบ้านได้สรรสร้างลายขึ้น ที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณสองตนยืนอยู่บริเวณประตูทางเข้าวัดกลางกุดลังบริเวณด้านข้างหลังจากเราขับรถ เข้าถนนใหญ่เข้ามาก็จะพบท้าวเวสสุวรรณสองตนยืนอยู่หน้าประตู ดูความสวยสดงดงามที่ร่มรื่นหาชมได้ยากครับในวัดตาม บ้านนอกนะครับ และนี่คือศูนย์ทอผ้าไหมบ้านกุดลังนะครับอยู่ในเขตวัด จะเข้าไปรีวิวความสวยงามให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามช่องตาชัยยายส่ายได้เห็นความงาม ดูความร่มรื่นเป็นแนวลักษณะธรรมชาติที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและกลุ่มชาวบ้านได้สรรสร้างขึ้นโดยมีป้ายเขียนขึ้น ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือฮักกุดลังนะครับที่สวยสดงดงามเหมาะเข้ามานั่ง ชมบรรยากาศและก็ดูการทอผ้าไหมของชุมชนชาวบ้าน มีโอกาสครั้งหนึ่งก็แวะเข้ามาครับ อยากชมผ้าไหมสวยๆงามๆหลายลักษณะลวดลายให้เข้ามาชมที่ศูนย์ทอผ้าไหมบ้านกุดลังกันได้ครับ มีลวดลายผ้าไหมหลากหลายชนิดให้ท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวได้ เยี่ยมชมและก็ซื้อหากันได้ ความร่มรื่นภายในวัดกลางกุดลังที่สวยสดงดงามเป็นลักษณะแนวธรรมชาติ ประกอบด้วยมีต้นไม้สูงใหญ่ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ สรรสร้างงานการจัดระเบียบความสะอาดภายในวัดอย่างสวยสดงดงามรอให้ท่านผู้ชมตลอดญาติธรรม เข้าไปร่วมทำบุญต่างๆตามประเพณีรวมทั้งเข้าไปเลือกชมผ้าไหม ที่สวยงามที่ชาวบ้านได้ทอขึ้นกับมือเพื่อ เป็นเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของชุมชนได้อย่างสวยงามและมีชื่อเสียงในเรื่องผ้าไหมในชุมชน การทอผ้าไหมบ้านกุดลัง ดูบรรยากาศโดยรวมที่ร่มรื่นภายในวัดกลางกุดลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศหน้าอุโบสถร่มรื่นมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเข้ามากราบไหว้ ขอพร พระปรางห้ามญาติตลอดได้ชมผ้าไหมและที่สำคัญได้กราบไหว้ รูปปั้นปูนเหมือนพระครูพิพัฒน์ศีลคุณ แห่งบ้านกุดลัง ตำบลกุดลังอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ตาชัยยาส่ายก็จะเข้า ขอพรสิ่งดีอีกครั้งหนึ่งกับหลวงพ่อโชคดีและขอให้ท่านผู้ชม เข้ามาชมในวันนี้ขอให้มีความสุขสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมุ่งหวังสิ่งใดต่อหน้าหลวงพ่อโชคดีขอให้โชคดีดังชื่อหลวงพ่อ สมหวัง มีความสุขทุกอย่างทุกประการ สำหรับคลิปนี้ตาชัยและยาส่ายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ